คุณคือคนที่ลักพาตัวฉันไปใช่ป่ะ ทำแบบนั้นทำไม
ก็เพราะฉันรักแทนไทยนะสิ ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขา แล้วก็ทุกอย่างเกี่ยวกับคนที่มายุ่งกับเขาด้วย
ฉันจะแจ้งความ แล้วฉันก็จะบอกแทนด้วยว่าคุณคือแฟนคลับโรคจิตคนนั้น
แน่ใจแล้วเหรอว่าจะทำแบบนั้น คุณสงสัยมาตลอดใช่ไหมล่ะ เกี่ยวกับคอลเลกชันเสื้อผ้าของคุณที่เหมือนกับของคุณรุ้ง คุณไม่คิดบ้างเหรอ ว่าแทนไทยจะไม่เคยเห็นสมุดเล่มนั้นเลย
พี่ลุง
ฉันรู้นะ ว่าคุณกับแทนไทยอะ เชื่อมถึงกันด้วยพลังพิเศษบางอย่าง คุณคงคิดว่าพลังนั่นน่ะ เป็นปาฏิหาริย์ที่ฟ้าประทานมาให้คุณกับแทนไทยได้คู่กัน แต่คุณคงไม่รู้ ว่าพลังนั่นของคุณน่ะ มันได้ไปทำร้ายใครบ้าง
ถ้าฉันอธิบาย แทนเขาจะเข้าใจ
สำหรับคุณแทนไทยอ่ะ คุณรุ้งคือทุกอย่าง ฉันไม่คิดว่าเขาจะรับได้หรอกนะ
แทน
ครับพี่ลุง
ระรินน่ะ คนที่ชื่อระริน แทนอย่ายุ่งกับคนที่ชื่อระรินนะ เขาเป็นคนที่ทำให้พี่ไม่อยากอยู่บนโลกนี้อ่ะ
ถ้าไม่อยากให้เรื่องนี้เปิดเผยอ่ะ ก็เอาพลังนั้นมา เอามาให้ฉัน